แล้วมันจะเป็นยังไงเมื่อผมเจอตี้ win หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ฝั่งตรงข้าม นี่คือโหมดแชมเปี้ยนชิพที่ต้องเล่นให้ชนะ สาม ครั้งเท่านั้น ถึงเราจะได้ถ้วยมาแอคไว้หน้าโปรไฟล์เกม และแน่นอนว่าผมชนะ สอง เกมแรกไปได้ด้วยดี จนกระทั่งเกมสุดท้ายเกมที่ สาม ผมเจอตี้ win หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แถมยังเป็นตี้กดงานอีกด้วยบอกเลยว่าตึงมือแน่นอนครับผมโดนไปก่อนแล้ว สาม ทาง มาดูกันว่าผมจะรอดจากตี้ win หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่
เล่นวะ
ตีงานเปล่าวะ
ทำไมเออทำไมร่วมแปลกๆวะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
งั้นก็ตั้งใจเล่นมา
ฮะ
อย่าโยนเกมนะ
<laughs>
มึงขำอะไรน้องมึงขำอะไร
ขับอย่างเดียวไม่รับปากแต่ตอนแรกนึกว่าแบบจะเดินมาวาร์ปไง
ไอ้กล้องไอ้กล้อง
โอ้
ตีงานตีงานตีงาน
เอากูไปแล้วสี่แตก
ตีงานตีงาน
โอ้ไม่เอากูแล้วสี่แตกไอ้เหี้ย
โอ้ย
เฮ้ยเบคอนโอ้ ไปแล้วหนึ่งตอนนี้
อะไรอะครับผมไม่ผิดอะวันนี้
เฮ้ยรอดว่ะเอ้ยรับหน่อยประเทศไทย
รอดปะรับคุณพีนสวย
รับรับได้อยู่รับได้อยู่โอ้โหเหี้ยฟิกเลยนะ
รอรอผม รับรับครับรับ
ตรงตรงนั้นมีคีร่าตัวเดียวเลย
อย่าโทษผมนะ
สวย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 หรอวะเออสวยอยู่อะ
สวยพี่
มาฟิก
โอ้ยเฮียกูตาย
พี่
เอาบอกว่าอะไร
โอ้ป้อมมันยิง
ยังไงกันแล้ว
โดนป้อมยิงเยอะไปอ่ะ
เดี๋ยวนะปกตินะ
เห็นเห็นยูเมียปะพอยูเมียได้นะ
กูดูไม่ไหนสัตว์
ลูเมียเป็นแบบ
คีร่าอยู่บนนะคีร่าอยู่บน
เออ
เก็บพอแล้ว
เอามังกรเสร็จเข้าบูมได้
เอาดิ
ยูเมียครึ่งหลอดอะ
ผมไม่มีพอนิตอ่ะ
ใส่เลยใส่เลย
เฮ้ย สวยสวยสวยเลยสวยเลยอูยีดยีด
สวยสวย เฮ้ยกูไม่ได้ว่าฟ้าเฮียกลับบ้านแป๊บ วิวช่วยด้วย โอเคครับ
เฮ้ยเว็บกลางเว็บกลางเราผมด้วยเฮ้ยเฮ้ยคิดอะ
เบคอนช่วยกูด้วยเฮียกูเกือบโดนระเบิด
กูเกือบตายกูเกือบตาย
เฮ้ย เกม เชี่ยคุณเฮ้ยฉันไม่ตายนิดเดียวเว้ย
อ้าว เฮ้ยคาบ้านดิคาบ้านดิ
โอเคโอเค
คีร่ามันยังไม่มีบูอ่ะ
เนี่ยอีลูเมียลงบนนะเอ้ยลงบนเฮียแล้วลงล่างไอ้สัส
โอ้
ฟินิกฟิกฟินิกฟิก
ยโอ้ยกูไปไม่ถึงกูไปไม่ถึงเลยออกมาก่อนพี่มาแล้วพี่
ฟินิกฟิกฟิกละ
ยีนอก
เฮ้ยเชี่ยคุณวินตายปะเนี่ย
ไอคอนรอนะ มันแทงนะโอ้โห
โอ้ยไม่เช็ค map ว่ะไป
ไปพอเลย
กบกับอีลูเมียน่าจะ
โอ้เฮีย
เฮียคีร่ามาจากไหนวะ
น่าจะดันยากว่ะ
ไหวเลยพี่ไม่น่าไหวแล้ว
มาเหยียบกลางก่อนแล้ว
โอ้อะไรวะ
ชิบหาย
โอ้ไม่เหยียบ
ผมเสีย
แล้วไอ้เหี้ย
โดนด้วย
เอลอะไม่ผมโดนพุ่มเอลจน
กลางเสร็จไปบนทันว่าไปพ่อน
ปิดล่างปิดล่างปิดล่างล่างแค่สองตัวเอง
อ่า
เลยเลยใส่เลยใส่
ไถ สวย
ยี่ตีกำแพงสัตว์ตายปะเบคอนเบคอน
สับ
สวยน้องไหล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 เดี๋ยวตอนให้
ไปดิไป ห้าวิห้าวิห้าวิ
ไหล
เดี๋ยวกลางให้
ไหลไหลไป
ไหลไหล
เดี๋ยวกลางให้
เอามันเอามันเออเฮียเดินออกมาเออ
เดี๋ยวมาลงเดี๋ยว
กูจะตาย
ยื้อคิวไปยื้อคิวไป
มาลงเบคอนเบคอนเดี๋ยวมาลงเดี๋ยวมาลง
ฟิกเลยกูฟิกเลยกูฟิกเลยอย่าอย่าทำงั้นอย่าทำ
สวยสวยสวย
เฮ้ยผมมาผมมา
ไม่แข่งไม่แข่งเฮ้ยเหี้ยเลย
เอาคีร่าดิคีแอคจัดอะ
รอเฉยรอเฉยเฉยรอเฉย
เนี่ยผมจับ
สวยแล้วไปครับสวย
โอ้ยเฮียคีร่าไม่มีอันตีหนีอีก
มานี่มา
เฮ้ยลูเมียไม่งานตีได้ไหม
กบอยู่บนนะกบอยู่
ก่อนฉันเนี่ย
มันเข้าดันกลางได้ปะ
เฮ้ยหมดแล้วฟินิกฟิกแล้วเพื่อน
เฮ้ยมันลงล่าง
เฮ้ยคีร่ากดอันติแล้วคีร่ากดอันติ
เอามัน หมดแล้วหมดแล้วกีฬา
โอ้ ลุงน่าจะเก็บเยอะ
อีไม่มีมานาเฮ้ยเอาเลย
นาคอนมานาหมดว่ะ ช้าก่อนน้องๆก่อนที่จะเข้าไปดูคลิป ผมขอขายของแป๊บหนึ่ง อยากได้ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกหน้าเพจโคตรเยอะต้องเพจนี้เลย ที พี เซเว่น เพจรับซื้อและขายรหัสเกม RoV เครดิตดี รีวิวเยอะ รับประกันความปลอดภัยทุก ไอ ดี หลังซื้อขาย ลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปครับผม Mello Topup เพจรับเติมเกม RoV สุดคุ้ม เปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ ใช้เพียงแค่ Open ไอ ดี เท่านั้น และยังรับเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกเพียบลิงก์อยู่ใต้คลิป หรือ add LINE ที่นี่ได้เลย มีแอดนำหน้าด้วยนะ
ไปเพื่อนค่อยๆวิ่งไปไม่รีบเว้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย ทรมานแท้
ว่าน้ำหมดเขา
เดี๋ยวเขารอคลิปกลางมานะ
อ่าโอเคโอเคไอ้เหี้ยเกือบเพียแล้วเมื่อกี้รู้ป่ะ
โอ้
ดูไม่งานตีดิไอ้เหี้ย
พลังคอมโบ
เหี้ยแรงอ่ะไอ้สัตว์
อุ้ยเกือบตาย
ตาย ถ้าเมื่อกี้หนึ่งมันโดนตรงๆอ่ะตายอยู่
แม่งเลยเหรอ
เฮ้ยคนควินเริ่มรวมอ่ะ
เนี่ย
ต้องผมไปกันบนก่อนแล้ว
โดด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 
เฮ้ยมันจะตายนะ
หายหายแล้วอ่ะ
เชื่อเอ้ยกูตาย
เนี่ย
เชื่อมโดนซีซี
เชื่อผมว่าผมได้อยู่ด้วยเฮีย
โอ้กบมันล้างว่ะ
แล้วถอยหน้าถอยหน้าฟินิกซ์ฟินิกซ์แวนฟินิกซ์แวน
ไม่ใช่มันไม่ตายว่ะ มีคงมีแข่งเต็มไปหมดเลยอ่ะ
จะได้ เปิดคุณควีน
โอ้ยเกือบไป
เฮ้ยมันจะตีสวดแตกเลยเหรอน้องใจเย็นดิ
เฮ้ยเฮ้ยคีร่าอยู่ล่างอ่ะเอาปะกลางอ่ะ
ได้ได้ได้
อ่านได้นะ
เออ มันมีกบนะระวังกบรวมนะ
ได้
ให้คุณควินเปิดอ่ะเฮ้ย
เฮ้ยถ่ายสวย
เฮ้ยไทยสวยจัดไทยสวยจัด โอ้โอ้โหกูโดนอันติ
โอ้ยเฮียฟินิกซ์สวยฟินิกซ์ตายละ
วันกีฬา
คีร่าเข้าหลัง
สวยสวย
นะเข้าหลัง
คีร่าเข้าหลัง
ทำเคนช่วยกูด้วย
ช่วยยังไงวะน่ะเออแลกด้วยชีวิตฟรีเลย
เหี้ย
กูสโลว์
คุณควินรับบทตายแทน
เหมือนหุ่น
โอ้
ที่มีเรียวม้าด้วยวะบนดีวะ
อะไรผมมาดูเรื่องที่ฟ้า
ดีคุณกล้องรอดอยู่เมื่อกี้
มันเยอะนะคุณก้อง
ไม่น่าทัน เออเฮียไม่ต้องเอาอะไรสัตว์ไม่เปิดอันเนี้ย
เชี่ยนี่ก็ขยันเปิด ulti จังวะ แบบอารมณ์เหมือนกับแบบมัน cooldown เสร็จปุ๊บ ulti ปั๊บ cooldown เสร็จปุ๊บ ulti ปั๊บอะปัญญาอ่อน
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยรวบแล้วรวบแล้ว
แต่สุดท้ายมันเข้าคู่แล้ว
เออ
ตายตาย
เฮ้ยสวย
ผมเปิดแมปอยู่อ่ะ
สโลว์ได้นะคุณโอ้โหเฮียแม่งกดล้างว่ะ
เฮ้ยบิว กูเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่
พี่ก็
ไอ้เชี่ยไม่โดนสโลว์ไอ้สัส
เฮียแรงไอ้สัตว์
โอ้
เบาป่ะบิวเบาป่ะ
กับด้านเหรอวะเฮีย
โอ้ยเหี้ย
ไอพี่ เฮีย ป้อมเราไม่ไหวแล้ว
คีร่าติดหมดแล้วคีร่าติดหมดแล้ว
มานะ
เออ
โอ้
โอ้การลองก็เสียงกล้ายัด
เออเร็วมาตายแล้วโอ้โหเฮีย
โอ้โหเนี่ย
ไม่ตาย ได้สวยสวยสวยเรารับเรารับพีเรารับพีแล้วพีอะไร
เฮ้ยสวย
กบรวบแล้วกบรวบแล้ว
ผมว่าต้อง ต้องบวกศูนย์ว่ะ
มีมีคีร่ามาคีร่ามาด้วยคีร่ามาด้วยตรงนี้
อิลูเมียโดนผมเยอะอะโหไม่ฟรีนะ
เออคีร่าย่าผมแล้วคีร่าย่าผม
โรเมียตายโรเมียตาย
เฮ้ย
เฮ้ยฟินิกฟินิก
คีร่าพลาดแล้วคีร่าพลาดแล้ว
ไม่ไหวนะไอบิวไอบิวยืนอยู่ไอบิวยืนอยู่
ฟินิกฟิกฟินิกฟิก
คีร่าตายเว้ยคีร่าตายแล้วคีร่าตายแล้ว
โอ้ยเหี้ยกบล่องหนให้ฟินิกไอ้แซดรักกันดีจังวะ
มีในตายแล้วอะ พี่เอานั้นได้ปะ
เอ๊ะผมไม่ตายได้ปะ
บิว
ได้ปะได้ปะ
พี่ตามเองก็ได้มั้ง
สวยสวยเอ้ยเชี่ยไม่ตายเชี่ยมันเป็นอย่างวะน่ะ
โอ้ยเฮีย
ไอสัตว์ตายยาก
เออ
สวย
กลางกลางกลาง
เอา
ผมได้เลือดไม่พอ
อุ้ย
โอ้
แต่อันติดอ่า
โดนระเบิดอะไรไม่รู้แรง
แล้วทำไมกูยังไม่วาร์ปอ่ะ
มึงโดนเรียวเมียน้อง
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
<laughs>
เฮ้ยสวยนะโอ้โหยังไปไม่ถึง
พี่หนึ่งไม่มีฟิกพี่หนึ่งไม่มีฟิก พอกันพอกัน มันใกล้มีฟิกยังวะไม่ได้นับ timing วะ เฮียล้มแล้วตาย
ทำมาทำมาทำมา
เฮ้ยวิวเข้าไปแล้วอะ
โอ้ตายเลย
พันไม่มีอ่ะ
วิวโยนอันนั้นอะ
โอ้โหไอ้เชี่ยมันล้าอีกแล้ว
นั่นแหละ
ทำมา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 ตายตาย
ตายก๊อตด้วยดิ
ทันอยู่ทันอยู่ถ้ารอนะ ไอ้โคตรเสียดายกบแม่งล้างไปแล้วนะโคตรเบื่อไอ้สเปลเฮียนี่
ไอ้เหี้ย นี่สิครับ
ตานี้ต้องชนะขอร้องละพลังรุนแรงเพจ
รอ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 ดูพีด้วยรอดูพีด้วยโดนปิด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วปล่อยคลิปล่างชนไปหาเล่นได้ตรงนี้
คีร่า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  ทำมาก่อนคีร่าทำมา
แต่ผมโดดได้นะ
เหี้ย โอ้โหเหี้ยผมตายแล้ว ทำมาทำมาทำมา
ไอ้ลูเมียฟิกนะลูเมียฟิก
ได้เหรอเพื่อน ต้องเอาเนี่ย
โอ้ย
อาจจะเอ้ยมันเอาก๊อตอะไอ้เหี้ยยังไม่แพ้หรอกมันเอาก๊อต
ส่งนี้ถ้วยแตะ
โอ้โหเหี้ยตีว่ะ
แค่คีบก็พอ
ไอ้คีพอมันตีดักมันตีดักมันตีดัก
เพื่อนจะเกิดแล้ววิวเพื่อนจะเกิดแล้วแค่ไม่ต้องไม่ต้องไปตายนะไม่ต้องไปตายนะ
พยายามอยู่
มันตีดักมันตีดักมันตีดัก เกาะมันลดอยู่นะ
ไม่ข้อหนึ่งพอนะ โอ้
คีร่าจะเอากูไอ้เหี้ย ฟินิกซ์ได้ปะวะ
อืมยากไปยากไป
มีความโคตรแรงอ่ะ เอามันกาดก่อนดีกว่า
เบคอนอย่าตายนะ
รอก่อนรอก่อน บับก๊อตบับก๊อตบับก๊อตหมดแล้วมั้ง
มันมีมันมีก็เกิดตัวเดียวอะเรียวมะ คีร่าตัวเดียวนั่นน่ะ
เฮ้ย
รับแล้วเอาเลยเหรอ
โอแข็ง
รับหน่อยรับหน่อยเอารับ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 
เฮ้ยคีร่าคีร่าคีร่า
เชื่อเลนกลางว่ะ
กูโดนเวนการ์ดตี
ชื่อกลางแตกได้ด้วย การการทันทันอยู่ทันอยู่ดีนะมันโฟกัสเราเยอะ เราช่วยคุยมันนะ
เฮ้ยเร็วเร็วมาหลุดเร็วมาหลุด
ไอ้กบแม่งวิ่งมาด้วยครับ
ไปเลยเบคอนอันตีมึงอะ
เปิดตัวหลุดคอโอ้โห
ฮะ
เอาติเคียวติเคียว เฮ้ยหา combo ป่ะวิว เฮ้ยดูดีๆนะ
อืมผมว่าก็ต้องเล่น
กูว่าต้องทำ combo แล้วไง วิวตามมาวิวตามมา
โอเค
ไม่ขอฟ้าฟ้าตรงนี้ ไปคีร่าพนิดเหรอ ใจเย็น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 
โอ้ผมทำไม่ได้นะตรงเนี้ยแม่ง นี่กันเกิน
เฮ้ยมาดักตรงนี้ อยู่หลัง
โอ้โห
เว้ย
สัตว์ เกลียดตัวไอ้เหี้ยนี่วะ
ต้องทำได้แล้ว
มาอยู่ล่างอีกแล้ว
จะเล่นปะจะเล่นปะ ถ้าไม่เล่นก็ไปเคลียร์ล่าง
ผม
อืมเคลียร์
มันจะเล่นมันจะเล่น ลองกบลองกบเฮ้ยได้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  เฮ้ย โดด ไม่ถึงว่ะ
เออเอาแล้วแล้วน้อยเราก็ต้องเสียน้อย
กบรวบกบรวบกบรวบ
โอ้เชี่ยโลบโดนเฉย
ถอยถอยถอย
โอ้ผมถอยไม่ได้นะ
ถอยถอยยานะถอยยานะ
ผมถอยไม่ได้แล้วดิ
โทษว่ะ
แม่งเข้าขนาดนั้น
โอเคโอเค
มันไม่ถึงอ่ะ
มันต้องเอาก๊อตมันต้องเอาก๊อตอะ อ่ะไปรอกันรอกันไม่เป็นไร
เชี่ยเกิดสี่คน
ยาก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 
พี่ล่ามขายรองเท้าแล้วพี่
ถอยถอย
เกือบแตก
เดี๋ยวเราเกิดแล้วมันไม่กล้านะครับ
เฮ้ย ทันทันอยู่ทันอยู่
ค่อยๆเคลียร์
ก็ทอมโบคอมโบอีกรอบได้อยู่
ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆเคลียร์
เรามันอยู่เป็นกลุ่มกว่านี้
ขึ้นอยู่กับเรานะถ้าคอมโบพลาดก็สยองแหละไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยผมกลัวโดดไม่ติดว่ะไอ้เหี้ยดูดิ
มานี่มานี่ โดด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 
เนี่ยกูว่าละไอ้
เอ้าไปลงหัวใครเนี่ย
โอ้พี่
เมื่อกี้นี่พี่ก็พาดึงมาไกลแล้วนะ ไปโดนหัวใครอะ
มันใกล้อะ ไปโดนไม่
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไปโดนเบคอนนี่เหี้ย
ไม่ไหวปะในบนอะ
คีร่าแข็ง
ต้องรับ wave ก่อน wave มาเยอะชิบหายเลย
มันแตกแล้ว
ดาเกิดล่างวะ ระวังกบระวังกบระวังกบ มองไม่เห็นเลย วุ่นวายกับเวฟ
กบ ถ้ากบพลาดสักรอบแน่เราน่าจะไหวอะ
กลางชนอยู่ เฮ้ยคุณควินโดน
เฮ้ย เฮ้ยไทยผมนะสองสามวันไม่แรงใจเย็น
ถอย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 
ก็เจอได้เลย
ที่มันตีก่อนแล้วมันตีก่อนแล้วมันตีก่อนแล้ว
ทำไงได้วะ โถมดิ
ต้องใส่แล้วมั้งเนี่ย โอ้โหยากว่ะ
พอแล้ว
พอแล้วครับ
กบกบมากบมากบมาทำไมทำไม
ทำไมถ้า skill ผมเมื่อกี้มันไปยิง dark อะไรได้อยู่
เป็นเดี๋ยวนะ
โอ้ยเชี่ยสอง wave เลยเหรอเฮีย
วิวมันต้องทำแล้ววะ เอาเลยเอาเลยเลยเฮ้ยไม่เหี้ยมันโดดไม่บอก คีล่าคีล่าคีล่า
เฮ้ยสวยสวยเฉย
เฮ้ยบ้าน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 เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเคลียร์หมดแล้ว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 
คีบ้านคีคีล่าคีล่า
สวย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  เฮ้ยลองเลย บนนะบนนะบน
เป็นกิ้ง กันไว้วิวกันไว้กันไว้จบได้จบได้เฮีย
เอาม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 า
กูว่าจบได้วะ ต้องจบแล้วอะ
ต้องรีบเคลียร์ต้องรีบเคลียร์ต้องต้องรีบใส่ต้องรีบใส่มันตายตายก่อน เชียร์ ตายสัตว์
ตายตาย กดตัวเดียวกดตัวเดียว
จบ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 
วิน
บ้าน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 
สวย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 
บ้านก่อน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 
ตีบ้าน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 
สวยสวยสวย
วู้
สวยเลย
เลยไทยไปเดียวสามทางก็ได้ด้วยเว้ย
เฮ้ย
ไอ้เฮียไอ้ดีงานไอ้สัตว์โอ้
โอ้แรงไทยไปเดียวว่ะเป็นไงวิวคอมโบเราได้ติดสักครั้งแล้วน้อง
ไอ้เหี้ย
ติดสักครั้งก็ชนะไอ้เฮีย
เอ้ยไม่ติดตั้งนานไม่ติดทั้งเกมเพิ่งมาติดตอนท้าย
เออ โอ้
เย้
เอ
damage
กูได้ซิงเกิลสาวแล้ว
อได้ <laughs> ได้ซิงเกิลข่าว
ไอ้เหี้ย damage สองแสนเลยกูไอ้เฮีย
โอ้อย่างตึงเลยชิบหาย เฮ้ยไอ้เหี้ยฝั่งหนูมันตีวินร้อยดูดิ
ใช่เหรอ
คีร่าเนี่ยคีร่าคีร่าแรงบอลวินร้อยเนี่ย
โหไอ้เหี้ย
เอ็ด
แล้วก็อะไรอ่ะ Violet เอ้ยไม่ใช่อีลูเมีย
เอ็ดบินเก้าเก้าอ่ะ
วินเก้าเก้าอ่ะเออแล้วเราก็ตบตีวินไปนะครับตลอดคลิปนี้นะครับที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ <laughs> ตบตีวินเว้ย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ Channel ไซซีนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะจ๊ะ